สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนรู้วิทยาศาสตร์จากเปลือกส้มกันนะครับ การที่เราจะทำเปลือกส้มให้เป็นใย นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่เรื่องยาก <laughs>
<laughs>
เราจะทำเป็นเหมือนใยแมงมุมสไปเดอร์แมน ออกมาจากเปลือกส้ม ทำสิ แล้วบี <coughs> พากเลยพูดด้วยพูดด้วย
ความ จริงใช้เปลือกส้มอะไรก็ได้นะ ยิ่งส้มแบบหนาๆมันจะมีน้ำเยอะ
น้ำอะไรครับ
น้ำบนผิวส้มเนี่ย
น้ำอะไรนะ
น้ำบนผิวส้มเนี่ย อันนี้วัสดุนี้ก็คือต้องเป็นพลาสติกนะคะ เป็นเหล็กมันจะไม่มีใย
เป็นเหล็กมันจะเป็น
อ่ะ
ไม่ต่อ
เราได้น้ำบนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ปี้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 
มาตบกับผิวของเรา เห็นไหม เห็นไหม
เอาปั๊มไม่ได้
นี่เอ๊ะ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 
ใช่เล่นที่ไหน ใช่เล่นที่ไหน
เอ๊ะเอ๊ะ นี่
อือหือ
สไปเดอร์แมน